สวัสดีช่วงหกโมงครึ่งนะของวัน ที่สิบเจ็ดนะฮะทุกคน วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้ผมก็อยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะพิกัดตลาดบ้านท่อนะครับทุกคน ก็จะมาแบ่งปันภาพบรรยากาศ บนสะพานให้กับทุกคนได้เห็นนะครับสภาพถนนหนทางเนาะเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาชม ช่องนะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งของเชียงใหม่นะฮะทุกคน เนี่ยนะครับโอ้น้ำขึ้นนิดนึงนะฮะวันนี้ดูทุกคนดูตลิ่ง น้ำขึ้นนิดนึงนะฮะ แล้วก็เหมือนน้ำจะแดงขึ้นมาด้วยนะฮะ ดูตลิ่งแห่งนั้นเอ้ดู ท่าตรงนั้นนะผมไม่รู้แบบเขาลงตรงไหนกัน อยาก เดินไปจังเลย เนี่ยท่าตรงนี้ถ้าจะนั่งสบาย ไม่รู้เขาลงตรงไหนกัน เดี๋ยวสักวันจะหาเวลาเดินไปนะฮะ นี่ก็คือยามเย็นนะครับนั่นนะฮะก็คือบรรยากาศ บนดอยนะทุกคน ด้านนั้นนะก็คือจะเป็น มุมของตลาดนะครับเลยไฟแดงไปก็คือจะเป็น ในส่วนของวัดบ้านท่อนะครับทุกคน นี่นะฮะบนดอยก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝนได้ตกมาแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศยามเย็นของที่นี่นะฮะก็สบายๆนะฮะทุกคน อ่ามันเป็นวันอาทิตย์ด้วยมันเป็นวันวันอาทิตย์ด้วยแหละฮะ ก็ ไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนอะไรด้วยนะฮะฝนก็เลยไอ้รถก็เลยไม่ติดนะฮะแต่ฝนน่ะตกมาแล้ว ฝนน่ะตกแบบหนักเลยนะฮะทุกคนตั้งแต่เช้า เช้าน่าจะถึงประมาณห้าโมงเช้าอ่ะ ตกแบบหนักเลยนะฮะแล้วก็เมื่อเช้าผมไปโรงพยาบาลตอนฝนตกอ่ะ นะฮะเนี่ยน้ำก็เลยขึ้นนิดนึงนะฮะทุกคน น้ำก็เลยขึ้นนิดนึงแต่มันก็มี ที่ผมดูเข้าไปในเมืองอ่ะเหมือนมันจะมีเมฆบางก้อนนะที่ เมฆบางก้อนที่มันแบบ เอ่อที่กำลังฝนตกอยู่เหมือนเป็น เป็นปลายปลายปลายฝนลงมานะฮะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เหมือนจะเป็นละอองฝนลงมา แถวนั้นน่าจะเป็น ไม่มอชอก็ตีนดอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แถวราชมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะนะฮะ ถ้าเกิดว่าคาดเดาไม่ผิดนะครับ ตอนนี้กองไอ้เนี่ยก็สะสมขึ้นสะสมขึ้นเยอะอีกแล้วนะฮะ ทุกคนกองเศษไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สะสมขึ้น แบบเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเลยทุกคน นั่นก็คือด้านต้นน้ำนะฮะ ด้านต้นน้ำทางเชียงดาวทาง แม่กวงแม่งัดอะไรต่างๆนะฮะ อยู่ทางด้านนู้นนะฮะก็แม่น้ำน้อย ใหญ่นะฮะก็มารวมกันก็มาเป็นแม่น้ำปิงตัวนี้แหละฮะก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับก็ไปรวมเป็นปิงวังยมน่านลงโน่นละฮะ เจ้าพระยาออกทะเลไปโน่นนะฮะ อืมกองเนี่ยแต่ก่อนอ่ะมันมัน น้ำมาแรงๆอ่ะมันพัดหายไปเลยนะทุกคน แต่เนี่ยน้ำชะลอเนี่ยมันเลยพัด มันเหมือนจะเป็นสันดอนเนาะ มันน่าจะใช้ทฤษฎีสันดอนสันดานสันดอนนะฮะ พวกเนี้ย เดี๋ยวก็แบบ เกิดเอ่อ เอ่อดินงอกอะไรต่างๆสันดอนกลางแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน น่าจะหลักการแบบนั้นพวกซากใบไม้ทับถมเกิดตะกอนขึ้นเรื่อยๆแม่น้ำตื้นเขินขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ น่าจะเป็นหลักการแบบนั้นนะฮะ นี่ละก็มาอัปเดตบรรยากาศท้องถนนของเชียงใหม่ให้เห็นนะฮะเผื่อบางคนที่เข้ามาชมช่องแล้วก็ยังไม่ยังยังไม่เคยได้ดูช่องหรือว่ายังไม่เคยเห็น ภาพของเชียงใหม่ ภาพของเชียงใหม่ในช่วงเวลานี้หรือว่าภาพในมุมมองแบบนี้นะทุกคนนะ ก็ อยากจะพามาชมอยากจะพามาดูนะครับทุกคนนะ ในมุมมองที่ แตกต่างกันออกไปนะครับ นั่นก็คือด้านในเมืองนะฮะท้องฟ้าก็แบบ โปร่งใสนะทุกคนนะ ท้องฟ้าไม่ ไอ้นี่เลยนะ เหมือน เหมือนฝน ฝนจะหยุดตกแล้วนะครับเพราะว่ามันตก ตกหนักมากเลยตั้งแต่ ช่วงกลางวันที่ผ่านมานะฮะทุกคนตอนนี้ผมหาเวลา หาช่วงที่จะข้ามถนนอยู่ นะฮะ วันอาทิตย์เอ่อจะบอกว่ามันติดมันก็ไม่ติดนะฮะมันก็เป็นถนนโล่งๆนะทุกคน เป็นถนนโล่งๆ แต่รถก็มีมาเรื่อยๆนะฮะตรงแถวนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะพาข้ามไปดูอีกด้านหนึ่งนะฮะทุกคนนะ นี่ นะครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นนะนักตกปงตกปลาอะไรเขาก็แบบกลับไปแล้วนะฮะเพราะมันจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับทุกคน แต่ก็ยังมีอยู่แถวนี้นะฮะ เนี่ยเพิ่งเห็นเขาย่างอะไรกินกัน นะเพิ่งเห็นเขาย่างอะไรกินกันแถวนี้นะฮะ ด้านโน้นก็คือเป็นในเมืองนะทุกคนนะ นะครับ นี่ก็มาอัปเดตให้เห็นนะทุกคนนะในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเนาะเผื่อใครบางคนที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ